แต่สะอ่อน
เอาเริ่มเลย เริ่มแล้ว เริ่มแล้วหันหน้ามาที่ นี่นางเอกกำลังถ่ายทำมิวสิกยืนหันหลังให้ครับบ่เห็นหน้า
ฮะ
ยืนหันหลังให้อย่างเดียวคนกำลังเกลียไก่
กล้องตัวนั้นปั๊บได้ ปั๊บบ่ได้ดอกมันได้แค่นั้น
เพิ่นกำลังเกลียไก่ครับเฮามีไก่หลายตัว
ไกล
กำลังเกลียไก่นางเอกกำลังถ่ายมิวสิกเกลียไก่ หาเพลงใส่เอาเองเด้อ นางเอกมิวสิกกำลังเกลียไก่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ
ลงไป
มาเบิ่งความสวยความงามของ นางเอกกำลังเกลียไก่
ไก่หลายเลี้ยงไก่ที่มาเฮ็ดงานมาเลี้ยงไก่
<laughs> เลี้ยงไก่นะครับ อันนี้กำลังเลี้ยงไก่ครับ อาหารปลาเราให้ไปแล้วครับ
มากเยอะมาก
อาหารปลาเฮาก็ให้ไปแล้ววันนี้เฮามาเกลี่ยไก่กันนะครับ เกลี่ยเข้าไปเลย ไปร้อนมาพี่เบิดนะอยู่หันไม่ให้ได้แปลน
มากหมดเลยมันสิบ่ได้ขี่ใส่ทางหู มันก็มากนะเนี่ย
กินหมดแล้วไม่ขี่เสื้อของหัน ให้ไปได้ไม่ใช่ว่าดอก นางเอกกำลังถ่ายมิวสิกเกลี่ยไก่นะครับ เอาไปเอาถุงมา
ให้ปลานะบัดนี้
เอาถุงมาเอาถุงมาเอาถุงมา ใช่นางเอกกำลังเกลี่ยไก่ครับพี่น้องมาเบิ่ง อ่ะ ตอนนี้ลุงพายเรือเหรอครับ ต้องโยนใส่เรือเพิ่นได้เดี๋ยวมันได้ขี่ใส่เรือเพิ่น โอ้ยอ่ะ โอ้นางเอกกำลังยืนเกลี่ยไก่นะพี่น้อง บ่หันหน้ามาจากเทียนางเอกมิวสิกครับกำลังยืนเกลี่ยไก่เกลี่ยปลาครับ เพิ่นมีปอปลาคาบ โอ้ย
มันรู้อีกว่าหมดแล้ว
เอาถุงมาเอานี้ไป อันนี้ให้เป็นใหญ่ๆอย่างนี้แหละมาไม่ต้องฉีก ให้ไปเลยแล้วแต่ ที่ฉีก บอกเด้อเหยียบเด้อ ไปยืนอยู่พุ่นนะหันหน้ามาทางพี่ไหม
ใส่
หันหน้ามาทางพี่อย่าไปยืนหันหลังสิท้ายแล้วข้างหลัง เอาละหันหน้ามา
หาทายว่างามบ่ดอกคนไทย
เพิ่นกับบ่แม่นเพิ่นบ่หันหน้ามาจักเที่ยเอานั่นแหละ
ได้บ่
ได้ นางเอกกำลังยืนเกลียไก่อยู่พี่น้อง พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่นางเอกเฮากำลังเลี้ยงไก่ไก่เป็นแสนๆตัว โอ้ฟ้าเหลี่ยมแล้วทั้งคน
โอ้ยอยู่นี่หลายขนาดเลย
มันมาอยู่นี่เนาะ อันนี้มาคุมได้หยุดงานก็คุมได้พี่น้องเด้อได้พักผ่อนพร้อมได้เฮ็ดบุญพร้อม ได้หลายชีวิตเด่น ข้างหลังนำแน่พุ่น เลื่อนไปข้างหลัง นางเอกกำลังยืนเกียร์ไก่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห
งามเลย
ผลงามเลยว่ะได้เบิด เอาเกียร์ไก่ต่อหันหน้ามาพี่ หันหน้าทางนี้เบิ่งเบิ่งนั่นนี่นะมันโดดบ่ย่านปลาวะเบิ่ง โอ้ยเอา ไปน้ำเสยว่ะ
ลงอาบน้ำ
เออ
โดนตามเลย
ลงไปเห็นหยัง บ่ย่านปลาตอดวะ บ่ย่านปลาตอด
ป่าสวด
เด็กน้อยมันอยู่แถวนี้มันบินมาแล้ว ครับนางเอกกำลังยืนเกียร์ไก่4 นาทีแล้ว ระยะล้วนๆเลยครับ
จะไปไหน มาแล้วให้ปลาหน่อย
นี่นางเอกกำลังยืนเกียร์ไก่ครับไก่เฮาหลายๆครับผู้ใดเดี๋ยวไก่ไปต้มก็ไม่ได้ ไอ้ไก่ไปต้มเข้มก็ไม่ได้ครับ บินว่อนเลย นางเอกกำลังยืนหน้าขาวเปิ้นเวินเกียร์ไก่อยู่ครับไก่เฮาหลายตัว เฮามีฟาร์มไก่ครับ ไก่บินครับไก่บินได้นะครับ โอ้ยกินแล้วก็บินหนีบินเจยเจิดหนีเอาถุงมาพี่ โอ้โห สุดยอด
นั่งเนาะห้าโห
โอเคฝากไว้